ที่ เห็นรถยนต์พระที่นั่งแล่นมาที่หน้าพระพลาที่ประทับเมื่อสักครู่นี้นั้น เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณ วลีนารีรัตน์ ได้มาถึงอย่าง ลานพระราชวังดุสิตแล้วนะ อ้าว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงอย่างพระพลาที่ประทับแล้วนะครับ ซึ่งประทับอยู่ด้านหลังของพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์ชุดนายทหารพิเศษ ของ กรมนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ขณะนี้ก็กำลังรอนะครับ การเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่นะครับ อีกสักครู่ก็คงจะถึงเวลา เสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกทางประตูทวยเทพสโมสร ด้านหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ในขณะนี้แถวทหารรักษาพระองค์ทั้งสิบสองกองพันก็เข้าที่พร้อม หลังจากที่ตรวจพลสวนสนามเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการ ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมต่อ ธงชัยเฉลิมพล
ท่านผู้ชมคะสำหรับพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์นั้นนะคะ เป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่ากองทัพไทยนั้นจะยึดมั่นเทิดทูนและถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพร้อมที่จะสละแม้ชีวิตเลือดเนื้อเพื่อดำรงและจรรโลงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติพร้อมทั้งให้เป็นที่มั่นใจและประจักษ์ต่อสายตาประชาชนว่าทหารจะทำหน้าที่ในการปกป้องรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติและพร้อมที่จะน้อมนำเอาพระบรมราโชวาทที่ทรงพระราชทานเพื่อบำบัดบรรเทาความทุกข์ยากและพัฒนาสร้างสรรค์ให้เกิดความเจริญต่อประชาชนและประเทศไทยต่อไป
ครับท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้ทางด้านหน้า ประตูทวยเทพสโมสรหน้าพระที่นั่งอันตสมาคมนั้นจะมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งแปดท่าน คือพลเอกทรงกิติจักรบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอก พัชกฤษ กาญจนวัฒน์เสนาธิการทหารรวมทั้งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกกำธรพุ่มหิรัญผู้บัญชาการทหารเรือ และพลอากาศเอกอิทธิพรสุภสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศพร้อมด้วยเสนาธิการของทุกเหล่าทัพ นะครับกำลังรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ที่หน้าด้านหน้า เพื่อรับเสด็จนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะในเดือนธันวาคมนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นเดือนที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อพวกเราชาวไทยทุกคนค่ะเพราะว่ามีวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมและพิธีที่สำคัญต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ค่ะที่พวกเราทุกคนนั้นก็จะได้เห็นถึงความเข้มแข็งสง่างามและพร้อมเพรียงของทหารรักษาพระองค์ค่ะ
นี่เป็นทหารเสือราชินีนะครับมาจาก กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์จังหวัดชลบุรี ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นวันที่มีความหมายอันสูงสุดของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยทั้งมวล บรรดาประสบกนิกรทั่วทั้งประเทศมีความภาคภูมิใจในความในความเป็นชาติไทย ที่กอบด้วยเกียรติประวัติอันรุ่งโรจน์มีอารยธรรมภาษาและวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศนั้น ได้ดำเนินไปภายใต้การนำของสถาบันพระมหากษัตริย์ และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยตรียาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเป็นหลักชัยอันประเสริฐสุด ของแผ่นดิน ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความสามัคคีของชนในชาติ ยามใดที่อาณาประชาราษฎร์ประสบกับความเดือดร้อนทุกข์ยากไม่ว่าจากอุบัติภัย วาตภัยอุทกภัยหรือภัยร้ายแรงใดๆก็ตาม ยามนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้ทรงพระเมตตาคุณ พระมหากรุณาธิคุณแผ่พระบารมีอันร่มเย็น ไปบำบัดทุกข์ยุคเข็นของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วทั่วทั้งแผ่นดินเลย ด้านหน้าพระพลาที่ประทับที่หน้าสนามเสือป่านะครับ ใบไม่ดีมีบรรดา พี่น้องประชาชนทั้งหลายมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกันเนืองแน่น ทางการก็ได้จัดอัฒจันทร์ นะครับไว้ให้นั่งชมกัน อย่างสบายครับ ไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนๆนั้น ไม่ได้มีจัดอัฒจันทร์ให้อย่างนี้ก็นั่งตามฟุตบาท
ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจและความรักใคร่ในแผ่นดินนะคะทรงรักและห่วงใยทุกสุขของประสบกนิกรไทยทุกหมู่เหล่าทรงทุ่มเทพระวรกายประกอบพระราชกรณียกิจเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบทในถิ่นทุรกันดาร ทางด้านต่างประเทศนั้นก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนประเทศต่างๆเพื่อเจริญพระราชไมตรีอย่างกว้างขวางโดยทรงนำความปรารถนาดีของประชาชนชาวไทยไปยังประเทศทั้งหลายทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นซึ่งนับเป็นบุญอันประเสริฐของชาวไทยที่อยู่ภายใต้ร่มพระบารมีค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันประเสริฐของเรานั้น ไม่ได้ทรงนึกแต่เพียงว่าพระองค์ทรงเป็นพระประมุขของประเทศ โดยทางนิตินัย หรือตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่พระองค์ทรงระลึกอยู่เสมอว่าพระองค์ทรงเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่จะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุข กับคนไทยทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่าเพศใดศาสนาใด และอาชีพใดก็ตาม พระองค์ทรงมองประชาชนอย่างโลก ด้วยความเมตตากรุณา เท่าที่พ่อ จะพึงมีให้ได้อย่างดีที่สุด จึงนับได้ว่าเป็นบุญของพวกเราเหล่าประสบกนิกรทั้งหลาย ที่ได้เกิดมาภายใต้พระบรมโพธิสมภาร แห่งพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าพระองค์นี้โดยแท้ทีเดียว